เป็นพูดลงรวมกันเลยไหม แยกกันลายป่ะ
เขายกแม่ แช่น้ำให้มันนั่นก่อน แล้วก็อันนี้ แล้วก็ยกอันนั้นเลย
มันแยกกันนะ ต้นนี้ไม่เงินไม่เดิน
เอาว่า ตัง ตา
ตัง ตัง หวยก็ไม่ถูกเลย
ซื้อ 24 42
มาครับพี่น้อง มาต้มยำปลาหมึกครับ ต้มยำปลาหมึกครับเนี่ย เดี๋ยวเตรียมเครื่องกันพี่น้อง เพิ่งมาฮอดบ้านครับ เครื่องต้มยำเฮา ใส่หอม หอมแขกนำพี่น้อง เอาหั่นก่อน โอ้ ต้มยำปลาหมึก ไปเตรียมต้มกันเลยครับ ครับ ใส่เครื่องกันเลยครับพี่น้อง เครื่องต้มยำ มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแขกครับ แล้วก็มะเขือเทศ พริกสด พริกแดงจินดานะครับ ซอย เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนพี่น้อง จั่งมาปรุงอีกรอบ ปรุงรสด้วยผงนัวครับ หรือว่ารสดีนะครับ ลงไป ตอนนี้เราใส่เกลือไปแล้วพี่น้อง ปลาจักหน่อยครับ นี่ผงนัว ช้อนเดียวพอ ขามเปียกจักหน่อยครับพี่น้อง เพื่อความหวาน เดี๋ยวพอเราสิปรุงแล้วจั่งสิใส่มะนาวครับ บีบน้ำมะนาวจักหน่อย เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนพี่น้อง นี่อีกอย่างหนึ่งครับ ผมสิใส่เห็ดไปนำพี่น้อง จักเห็ดหยังหรอก นี่ครับ อ้าว รอเห็ดสุกกับปลาสุกครับ เดี๋ยวมาปรุงอีกรอบหนึ่ง ชิมก่อนครับ สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปปรุงเลยครับ หอมผักชีครับ ใบมะกรูดฉีกเพิ่ม บีบมะนาวสักซีกหนึ่งครับ เพื่อความจี๊ดจ๊าดครับ ปลาหมึกก็ถืกความร้อนก็หดโตเนาะพี่น้อง นี่ครับ ครับ ต้มยำ ต้มยำพี่น้อง ต้มยำง่ายๆ บ่ต้องพิถีพิถันพี่น้อง นี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเตรียมเสิร์ฟครับ นี่ครับ เสิร์ฟเลยครับพี่น้อง สดฮ้อนๆ จี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าด นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ไป